สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆ วันนี้นำเสนอเมนู ยำรวมมิตรทะเล เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำยำทะเลรวมมิตร วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่ปลาริวกิว ไข่ปลาหมึก ไข่แดงเค็ม กุ้ง ปลาแซลมอน หอยนางรม น้ำยำสำเร็จ น้ำปลาร้า น้ำมะนาว น้ำปลา พริก มะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง หอมหัวใหญ่ หอมแดง มะม่วง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำยำนะครับ น้ำยำที่เราทำสำเร็จไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ตามด้วยพริกนะครับ พริกที่เราโขลกไว้ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะนำมะม่วงนะครับ หอมแดง หอมหัวใหญ่ มะเขือนะครับ เดี๋ยวผักชีฝรั่ง เดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่หอยนางรมนะครับ กุ้ง เนื้อปลาแซลมอนนะครับ เดี๋ยวไข่ เดี๋ยวเราจะหั่นหั่นครึ่งก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็ไข่ปลาหมึก แล้วก็ไข่ปลาริวกิว คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ไข่แดงเค็ม คลุกเคล้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไป ขั้นตอนการทำยำรวมมิตรทะเล ของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะครับ ยำรวมมิตรทะเลนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีเมื่อจัดจานเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของยำรวมมิตรทะเลนะครับ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ